ทุกระเบียบนิ้ว ของช่องเสือพาไปช่องใหญ่แห่งกกอก ในอดีตนะครับ
กดยัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็
สวัสดีผู้สื่อข่าวทุกช่องนะฮะที่มาสัมภาษณ์พี่เสือในวันนี้นะฮะก็
มาแล้วนี่ ใช่ครับ ครับวันนี้
นะเป็นการเปิดใจนะฮะครั้งที่สองนะฮะเพราะครั้งแรกก็
ใช่
นะคุยกันได้ประมาณ3 นาทีนะครับ
ครับ
แล้วก็มีบางช่องนะคลิป8 นาทีก่อนนะครับ
<laughs>
ยังเปิดใจไม่จบนะฮะก็เลยต้องมาเปิดใจใหม่นะครับ
คืออย่างนี้ คืออย่างนี้จะมาถามพี่เสือนะครับมาถามทุกประเด็น
ครับ
วันนี้จะถามทุกประเด็นนะครับที่ตอบได้ครับอันไหนตอบได้ก็ตอบได้อันไหนตอบไม่ได้ก็ต้องตอบครับสิครับ นะครับเพราะฉะนั้น
เพราะว่าบังคับให้ตอบ
ได้ต้องตอบตอบไม่ได้ก็ต้องตอบยายถ่ายรูปให้ค่อยหน่อยค่อยจะส่งให้ลูกค้า
ย้ายไปนู้นไปอยู่ยังไงครับ
คือหลายคนก็อาจจะเคยเห็นในคลิปแล้วนะฮะ
ถ่ายรูปให้หน่อย
อืม
ที่มาที่ไปนี่นะฮะมาจากผู้หญิงคนนี้ครับผม
ป้าหวังนะครับ
<laughs> นี่นะฮะตัวต้นเหตุนะครับพอดีว่า
แล้ว ว่า
นะครับมีผู้ใหญ่ใจดีนะก็
ครับ
นะฮะ เห็นใจนะครับแม่หวังเนาะนะฮะที่จะโดนให้ย้ายร้านนะครับ
เออ
นะจากตรงที่เคยอยู่นะครับไปอยู่ที่อื่นนะครับ
เออ
นะทีนี้ท่านก็เลยถามว่าแม่หวังเนี่ยจะอยู่ที่กกอกหรือจะย้ายไปที่จำปาดงนะครับปรากฏว่า
อืม ทีนี้ เดี๋ยวน้ำใส่ด้วยร้องไห้ สัมภาษณ์ทั้งน้ำตา
นะครับวันนั้นนะครับแม่หวังก็มีโอกาสไปจำปาดงนะไปดูลู่ทางแล้วปรากฏว่าดูลักษณะแล้วคงจะยากนะฮะที่จะไปเปิดร้านขายของที่จำปาดง
อะไรต่อ เออ อืม
หนึ่งนะสถานที่ยังไม่พร้อม
ใช่
สองยังไม่มีไฟนะครับ
ใช่
นะไปไปมาๆนะท่านก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้น นะครับให้เสือนะสมร
อืม
แม่หวังสิริหวัง3คนเนี่ยนะครับ
อืม
ไปเช่าบ้านอยู่ด้วยกันก่อนเนาะนะแล้วค่อยคิดว่าจะขายของอะไรยังไงที่ไหนยังไง
อืม ก็ขยาย
นะครับก็ค่อยขยับขยายอีกทีหนึ่ง
อืม
รวมทั้งพี่เสือเองก็มีแผนที่จะเปิดร้านน้ำสมุนไพรด้วยนะครับ
อืม
นะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นรอความพร้อมของพื้นที่ที่ตลาดน้อยลุงพลสาขาจำปาดงก่อน
อืม
นะครับผมนะส่วนการที่พี่เสือตัดสินใจคืนบ้านเช่าคุณพอลลี่ในวันนี้31สิงหาคมเนื่องจากว่านะคือตอนแรกนะพี่เสือยังไม่คืนนะคือเราไปอยู่ที่โน่นได้3 เดือนแล้ว
อืม
นะเราก็ยังไม่คืนเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าต่อไปเนี่ย เรามาที่นี่นะครับเราจะไปนอนที่ไหน
อืม
เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับอีกอย่างของเราก็เยอะนะครับของอยู่ในห้องไม่ว่าจะเป็นที่นอนนะเตียงนอนตู้เสื้อผ้านะอุปกรณ์ขายน้ำสมุนไพร
อืม อืม ครับ
นะวัตถุดิบต่างๆอยู่ในเต็มห้องเลยนะครับ
อืม
ทีนี้คุยไปคุยมานะครับ แม่ออฟพ่อเปานะฮะท่านก็น่ารักมากนะฮะบอกเสือไม่เป็นไรนะครับย้ายของที่อยู่ในบ้านเนี่ยไปไว้ที่บ้านแม่เลยนะครับ จะไปอยู่ที่จะไปไว้ส่วนหนึ่งที่บ้านไร่ภูหลวงส่วนหนึ่งก็ไว้ที่
อืม
บ้านข้างในก็ได้นะครับ
ครับ
ส่วนเวลาอยากจะมากกอกก็ไปนอนที่บ้านแกนะครับก็นี่แหละเป็นที่มาที่ไปนะก็
อืม อืม ใช่
เท่ากับว่า นะต่อไปเราก็จะไม่มีบ้านเช่าอยู่ที่
กกอกแล้วใช่ถ้าจะมาก็ต้องนอนบ้านและภูหลวง
กกอกแล้วนะครับ ใช่ครับก็ถ้าต่อไปตมาก็ไปนอนอยู่ที่บ้านไร่ภูหลวงเนาะนะครับ
กลางเต็นท์นอนเนาะ
กลางเต็นท์นอนนะฮะ
ใช่
สบายนะครับ
เพราะว่าพี่
ก็ ถือว่าอย่างน้อยก็ช่วยประหยัดค่าเช่าแหละนะครับมันอาจจะไม่สูงมากนะ1,500แต่ว่าก็ถือว่าประหยัดได้
ถูกครับ ใช่
นะไปอีกนะเปลาะหนึ่งเนาะนะครับ
ครับมันก็ไปอีกเปาะหนึ่งนะ
ครับ
save ไปอีกเปาะหนึ่ง
save
นะครับเพราะว่าพี่เสือ หลักๆก็อยู่ที่นู่นเนาะ
ใช่ครับหลักๆก็อยู่ที่นู่น
หลักๆอยู่ที่นู่นก็ไม่ได้มาที่นี่ก็เลยต้อง เรายุบไปเพื่อที่จะ save ค่าใช้จ่ายเรา
ใช่ครับ
นะครับ save ค่าใช้จ่ายเรา ครับนี่ก็เป็นการเปิดใจพี่เสือนะครับ ก็ ลาแล้วกกอก
ลาแล้วก็ออก
<coughs> นะครับเปิดใจพี่เสือ
ถาวร
ถาวรเลยนะก็มาอยู่ก็อาจจะมาเที่ยว
เมื่อก่อนไปไปมา อาจจะมาบ้าง
อาจจะมาเที่ยวอาจจะมาอะไร
นี่ไงมาหาแม่หวัง
มาหาแม่หวังนี่ไงหาแม่หวัง วันนั้นครับแม่หวังก็ขายของกระจายเลยพี่เสือรู้ไหม
เออ
เออ
เห็นแล้วที่คุณไลฟ์อ่ะ
โอ้โห เมื่อวัน
ไม่
ปังมากเลยนะ
อาทิตย์ที่ผ่านมา
ไม่เคยขายดีขนาดนี้มาก่อน
เนี่ย ก็คุณนาทีไลฟ์
ขายดิบขายดีมากนะครับ
ยอดทะลุถล่มทลายทะลวงทะลึก
ด้วย โอ้
<laughs> ทะลึ่งไปเรื่อย
เห็นไหมยังส่งอยู่ยังส่ง
รับ ไม่ยัง
ยังส่ง
เออ
ไม่หมดส่งยัง
ไม่หมดนะฮะทุกคนรู้
ใช่
ไม่หมด
ไหมว่า
ใช่
ตอนนี้แม่หวังยังมีออเดอร์อีกหลายออเดอร์นะครับที่ยังทำอยู่นะฮะตัด
ใช่
ทำตลอด
สดๆนะครับ
ใช่
ขายดิบขายดีมากนะฮะ
ก็มันเป็นผลพวงมาตั้งแต่วันนั้นแหละที่
บอก
FC มีเบอร์แล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่เพราะว่าเรานะใช่เรามีมันมีอยู่แล้วบัดทีนี้เขามาเห็นใหม่ที่คุณนาทีพูด
มีเบอร์มีไลน์อะไรเงี้ย ไลน์
ไม่เอาต้นๆเลยวันนั้นแม่หวังไปมุกจะไปออกบูธที่มุกงาน
อ่าอ่า
อืม
อยู่บ้านแม่หวังเขาบอกข้าวประดับดินเนาะพระใหญ่นะ
อืม
บ้านแม่หวังจะไหลเรือไฟแม่หวังก็ เขาก็แจ้งมาว่าให้ไปออกบูธนะ25 26
อืม
อืม
แม่หวังก็ไปแล้ว25 26
อืม
อืม
ก็คิดว่าเดี๋ยวสักวันนอนบ้านสัก2-3 วันนอนมุกก่อน
อืม
เห็นคุณนาทีคุยกับย่าอาชิ
อืม
อ่า
ว่า
อืม
อ่า
ย่าจะทำตลาดนัดวันอาทิตย์ไลฟ์สดกัน
อ่า
อืม
ไหม
อ่า
ได้ยินแล้วแม่หวังมาทันทีเลย
อืม มาที่เลย
<laughs>
จบงานวันที่26ก็วัน 27 มาทันที
ดิ่งมาเลย เก็บดิ่งมาเลย
อ๋อ
ดึงมาเลยมา
แล้ว
แต่พอดีมีธุระที่จำปาดงเนาะวันเสาร์ก็เลยไม่ได้นี้
อืมใช่
อื
แล้วมาขายวันอาทิตย์
ม
ก็เลยขายวันอาทิตย์ก็อุ้ย
ตอนขายเป็นไง
ปังปริเย่
ปังไปเย่เลยไม่เคยขายดีอย่างนี้มาก่อนไหม
<laughs>
ขายนะพอขายได้แต่ไม่ปังไงเพราะว่าเราก็ตอนนั้นก็ขายเรื่อยๆส่งแบบนี้แหละส่งออนไลน์ตลอดนี่แหละ
อ่า
อืมอืม
ครับ
อันนี้คือยาวเลยเห็นไหมมันส่งตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ยังไม่อันนี้เลย
ทำไมนั่นเลยนะ
ยังส่งไม่หมด
ยังไม่หมดเลยเอามาเรื่อย
อืม ครับ
ทำไมเรื่อยๆอ๋อนี่ครับ
ๆยังมาเรื่อยๆ ก็ยังบอกอยู่อาทิตย์หน้าต้องมีอีกนะคุณนาที
อืม
อืม
ก็เดี๋ยวปรึกษาลุงกับป้าให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ไม่หมายถึงพอลลี
อาจจะขยับมาเออ่
ก็บอกเลยมาทางนี้ได้เลย
เออ อืม
อื
มาบ้านแถวหน้าบ้านแถวนี้แหละเนี่ยเห็นไหมประมาณ
ม
อืม
นี้ได้เลยร่ม
อืม
คือแดดร่มลมตกเลยประมาณนี้นะ
ครับ
ครับ
ไม่ถึง4 โมงนะ
ใช่ครับนี่ก็เป็นการเปิดใจนะครับป้าหวังก็ขายดีมาก
ครับ ขายดีมากยินดีกับทุกคนด้วยนะฮะวันนั้นนะฮะปังทุกคน
ขายได้เลยแหละว่างั้นเถอะทุกคนทุกคน
ยายก็เข้ามาดูนะคะเพราะว่ามันวิ่งไปหายาย <laughs>
เออ เออ
อ๋อ
คุณ
ทางคลิปทางไลฟ์สดเนี่ย
ทั้งไลฟ์สดทั้งคลิป
ใช่
ปัง
วิ่ง
มีทุก
นะครับ
หาหมด
ช่องไง
ขายดิบ
เลย
มาเต็ม
ขายดี
ก็เข้าไป
กันอยู่เนาะคุณนาทีเนาะ
ใช่ครับมีคนมาดูช่องผม3,000
ครับ
ดีใจมากเลยนะ
กว่าคนอ่ะ
อืม
คะ
เดี๋ยวดู
3,000
เหลือเชื่อมาก
ย้อนหลังเห็นวันนั้นต้นมาดูตอน2 วัน
อ๋อ
ห้า
3-4 หมื่นแล้ว
50,000แล้ว
โอ
แน่ตอนนั้นก็
้
ยาวมาก็
ป๊
ตอนนี้
50,000แล้วเขาก็สั่งมาอีกนั่นแหละเพราะว่าเขาก็บอกเห็น
า อ๋อไปดูย้อนหลังเขาก็สั่งย้อนหลัง
ไม่เพราะว่าผมไลฟ์สดช่องผมคนดูเขาเยอะเพราะว่าเราได้แจ้งไปแล้วว่าวันนี้เราจะมีตลาด
ก็นั่นแหละ
ครับ
นั่นแหละ
ช่วยเหลือยูทูบเบอร์ช่วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รอกัน
นั่นแหละเขาก็เลยรอกัน
อืม
ใช่แล้วก็เขาก็รู้ว่าป้าหวังอยู่ที่นี่ไม่ไปไหน
นั่นแหละเขารู้อยู่แล้วมันอยู่
อืม
ใช่ครับ
นี่
เฮ้ย
ตั้งแต่ นั่นนั่นนั่น
เสียงฟ้าร้อง
นี่ครับสิครับก็มีสินค้ามากมายร้านป้าหวังนี่สิเนาะ
จ้าก็เลยโอ้ยขอบคุณมากๆเราก็รอจะจัดอีกนี่แหละขอให้เรียบร้อยอะไรต่างๆทุกอย่างก็
ต้องให้สิดู อืม อืม
ครับ
อาทิตย์หน้าก็น่าจะเจอกัน
รอเคลียร์ออเดอร์เก่าให้มันจบก่อน
อืม
ไม่เป็นไรเราเคลียร์ไปเรื่อยๆ
ที่มันค้าง
<laughs> ขอให้มาอีก
ที่มันยังค้างคาอยู่ นะครับสี่ทุกท่านก็วันนี้ก็เป็นการเปิดใจพี่เสือนะครับก็เย็นนี้ย้ายของไหมพี่เสือ
ครับผม
วันนี้ย้ายของนะ
รอพ่อเปากับแม่ออกมาจากสกลครับ แล้วก็จะขนของเลยครับผม
อืม ขนของเลย
นะตอนนี้ก็เก็บเกือบ 100% แล้วนะคาดว่าใช้เวลาไม่นานนะครับประมาณสัก3
อืม อืม
เที่ยวนะครับ
อืม
ประมาณ3 เที่ยว
โอ้สามเที่ยวเยอะมากเลยนะ
ของมันเยอะ ของเป็นวัตถุดิบก็เยอะเป็นอุปกรณ์ก็เยอะครับผม
สวัสดีครับคลิปนี้ก็มานี่สิครับสวัสดีครับ
นะอย่าลืมสั่งซื้อ TP Skin TP Coffee Sea Buckthorn Plus Beta Glucan นะครับ ผ่านช่องเสือพาไปเนาะนะครับ 0927947526 ส่วนใครสนใจของ สินค้าร้านแม่หวังนะฮะอยู่นี่นะครับผมเบอร์นะฮะโทรหาหรือ add ไลน์แม่หวังนะฮะ 0649497926 นะฮะอันนี้เบอร์นะเบอร์โทรร้านแม่หวังนะครับผม
โลแล้วก็เบอร์ไลน์ด้วย
เบอร์ไลน์นะฮะเบอร์เดียวกันนะฮะ
ยายโทร
นะสวยงามทุกชุดนะฮะชุดแสก 400 รวมส่งนะครับผม
สาย จะขายก็
นะผ้าขาวม้า นะผืนใหญ่1 คูณ 2 เมตรนะฮะกว้าง1 เมตรยาว2 เมตรผืนละ
ก็ดูก่อนว่าตัวใหญ่มีอยู่ประมาณนี้
160 รวมส่งนะฮะ นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะฮะ ซื้อพาไปนะสวัสดีคร
เอาไหมถ้า หมายัถึงถ้าไม่รอตัดไง
บ